ฉันว่าฉันไม่ไหวมากฉันไม่ไหว สวัสดีค่ะ อันยองเซโยชาวแก๊งทุกคนสวัสดีจ้า ก็วันนี้นะคะจะบอกว่าตื่นเต้นระดับมากนะคะเพราะว่าแพทไม่ได้ ทำคลิป reaction มานานแล้วแล้ววันนี้จะมา react เพลงของบังทันที่ปล่อยมาใหม่นะคะซึ่งจะบอกว่า แพทอะก็ ชั่งใจอยู่นะว่าจะทำ react ไหมหรือไม่ทำดีเพราะว่าจริงๆแล้วแพทแบบเพลงปล่อยปุ๊บอยากกดดูเลยอะเออแล้วก็เพลงเนี้ยอาร์มี่เขาบอกกันนะคะว่าต้องการจะให้แบบว่าสถิติที่ทำไว้ในอดีตเนี่ยกับเพลงเพลงเนี้ยเราจะต้องทำให้มันแบบพุ่งขึ้นไปอีกก็คือ อาร์มี่บอกว่าทุบตัวเองแล้วก็จะทุบไดนาไมต์ด้วยนะคะโอเครุนแรงมากนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้คือ แพทจะลงคลิปนี้ช้าหน่อยเพราะว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่บังทันอย่างเดียวนะคะทุกคนส่วนคลิปแพทก็จะดูหรือไม่ดูก็ได้นะคะชิวๆค่ะแพทก็ทำ react ไว้เป็นความทรงจำเฉยๆนะคะ เค เดี๋ยวมาเริ่มกันอันนี้คือมีบอมสเปรย์นะคะซึ่งซื้อไว้ไปคอนสรุปโควิดมาก็ไม่ได้ใช้เอามาเอามาเป็น prop นะคะทุกคน โอเคคลิปนี้แพทจะอ่านจากหน้าจอโทรศัพท์ที่แพทดูสดๆเลยเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีแบบแจ้งเตือนอะไรขึ้นมานิดหน่อยก็ช่างมันนะคะทุกคนคลิปไปดูกัน โอ้
Like butter, like a criminal undercover.
จังก็ผมยาวเว้ย
Like trouble breaking
อันนี้อันนี้หล่อจริง
cool shit. Oh, it all to my mother.
อู้
Like summer, yeah, I'm making you sweat like that.
อุ้ยรุนแรงมากแม่
When I look in the mirror, I'm got you hiding
โอ้ my god worldwide handsome
to the booty. Side step right left to my beat.
อุ้ยชอบนะ I love อ่ะ สีผมก็สุดยอดอ่ะ ชิมินพี่ก้า
Side step right left.
อุ้ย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 โอ้ my god แทยอง
Like butter, pull you in like no other.
มึงเขาหล่อมาก
Remind me you got it bad.
โอ้ โอ้
Straight up, I gotcha, making you fall like that. Break down.
จีมิน หล่อมาก เทิดทูน เวยนี้น่ารัก สีสัน เฮ้ย สีผมเจคือแสบจริง My god เฮ้ยคุณแรมอน โอ้ my god เจโฮปที่สุด พี่ก้าพี่ก้าก็มาเว้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า โอ้ my god เมนแรปคือปังไม่ไหวนะ เอ้า stage ยิ่งใหญ่อลังการ เฮ้ยดีมาก ปังมากพี่นัทโอ้ยใครคือพี่นัท เอ้ยมาว่ะ เจ้ว โอ้ my god อุ้ยพี่ก้าก็น่ารักพี่ก้าก็หล่อทุกคนหล่อไปหมดเลยว่ะ อ้ำ <laughs> โอ้ยดี โอ้ my god ฉันจะบ้าตายทุกคนฉันจะบ้าตายมากตุยไหมคะทุกคนตุยไหมคะ ตุยเหอะ ตุยแล้วหนึ่ง ตุยแล้วหนึ่งอย่าบอกใคร คนการหวีดผู้ชายแล้วไม่เปิดพัดลมไม่เปิดอะไรเลยที่เพิ่มความเย็นอะ คือมันรุนแรงมากเลยเว้ยแล้วประเทศเรามันก็ร้อนอยู่แล้ว เออทุกคนเอาง่ายๆนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะสิ่งที่แพรชอบคือ แน่นอนค่ะเพลงแนวนี้นะคะแพรรู้สึกว่าฟังง่ายนะคะแล้วมันก็ชิลด้วย คือมันมีความชิลแล้วก็ไม่ชิลแต่มันก็ชิลอะทุกคนจะพูดยังไงดีอะเอาง่ายๆคือ จริงๆแล้วแนวเพลงนี้แบบนี้ถือว่าเป็นแนวเพลงที่แพรชอบนะคะคือแพรอะไม่ได้ชอบอะไรที่มันจะต้องหนักตลอดนะคะแบบบีหนักๆจัดหนักตุ้ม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 แบบบางทีก็ไม่ได้ชอบนะคะคือชอบแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้โบดขนาดนั้นนะคะแล้วแพรรู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยมันโอเคมากแล้วก็กำลังดีมากๆเลยแล้วก็ costume ดีมากผู้ชายฉันหล่อมากเพลงดีมากแล้วก็ท่าเต้นน่ะแอบเห็นมาอยู่นะคะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ยากเท่าตอนก่อนๆนะคะ อาจจะแบบว่าบางท่านอาจจะอยากให้อาร์มี่ทุกคนนะเต้นกันได้หมดนะก็เลยทำแบบชิลๆมานะคะซึ่งแพทก็ชอบนะคะเพราะรู้สึกว่าคนเต้นไม่เก่งอย่างเราจะได้มีส่วนร่วมในการเต้นมากขึ้นด้วยนะคะอุ้ยน้องแมวโอเคคลิปนี้นะคะเราหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้อง ขออภัยทุกคนด้วยนะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบายอันยองก็ไปหวีดกันต่อได้เลยนะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆบ๊ายบาย